พาส่องแฟนสาวต่อธนภพ เรียกได้ว่าหากพูดถึงชายหนุ่มคนนี้ที่ไรแล้วก็ สาวๆหลายคนคงรู้จักคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มต่อธนภพ หนุ่มหล่อมากความสามารถที่ทั้งหล่อเก่งการแสดง เยี่ยมยอดเอามากๆไม่พอ หน้าตาก็ยังหล่อเหลา หน้าตาดี ส่วนสูง หุ่นดีเอามากๆเลยล่ะค่ะ แต่ที่ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้วเหมือนกัน ในวันที่พาเพื่อนมาดูแฟนสาวของหนุ่มคนนี้ เธอจะหน้าตาอย่างไรไปดูกันยายจ้า ก่อนอื่นต้องทำความรู้จักกับต่อธนภพกันก่อน สำหรับธนภพ ลีรัตนขจร มีชื่อเดิมว่า ณัฐนันท์ ลีรัตนขจร พงศกร ลีรัตนขจร ชื่อเล่นต่อเป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย ผลงานแจ้งเกิดที่เป็นที่รู้จักกันก็จะเป็นซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นค่ะ เข้าศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สี่ และได้ย้ายไปโรงเรียนเอ็ดเวนเซนอิเอกมัย จนเอกสำหรับการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และได้รับปริญญาตรีภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุและวัสดุภาคพิเศษ คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำหรับการสำเร็จการศึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ชมหน้าแฟนสาวต่อธนภพก็คือ เป็นสาวนอกวงการสำหรับนักแสดงหนุ่มฮอตอย่างต่อธนภพ ลีรัตนขจร ที่คบแฟนสาวที่เป็นแอร์โฮสเตส ชื่อมีนชุติยามานานเป็นสิบปี แม้ว่าทางด้านฝ่ายหญิงจะถูกบูลลี่ว่าไม่สวยไม่ถูกคู่ควร แต่หนุ่มต่อก็ไม่สนใจ เพราะเรารักกันที่ข้างในมากกว่า ทางด้านสาวมีนเองก็วางตัวดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ภาพลงโซเชียลต่างๆ เธอก็ระมัดระวังกลัวกระทบถึงแฟนหนุ่มอยู่ตลอดเสมอ และในวันนี้เราจะพาส่องความสวยของสาวคนนี้กันค่ะ ต้องบอกเลยว่าสาวมีนคนนี้ก็หน้าตาน่ารักมากๆ เหมาะสมกับต่อเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ